สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ส่งงานโมคอสลูกค้าจังหวัดชลบุรีนะครับผมนะ ก็เป็นคอร์สสองทางนะครับ เป็นยี่ห้อ DBK นะตอนแรกลูกค้าแจ้งว่าเป็น DBX อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็น DBK นะครับนะเป็น DBK นะครับสองทางนะครับ จัดโมให้เรียบร้อยนะครับผมนะเสียงละเอียดขึ้นนะครับนะได้ อรรถรสในการฟังนะครับผมนะ มากขึ้นนะครับสำหรับการโมคอร์สนะครับผมถ้าใครสนใจส่งมาโมก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับค่าใช้จ่ายลูกค้าไม่ต้องโอนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะ ส่งคอร์สกลับมานะครับส่งคอร์สมาทำเสร็จก็ส่งกลับไปนะครับก็จ่ายกับขนส่งได้เลยเป็นแบบปลายทางได้เลยนะครับทุกวันนี้นะครับผมนะ ง่ายๆไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมนะก็สามารถส่งมาได้นะครับผมนะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนะวันนี้มาฟังเสียงกันนะครับ test เบาๆให้ชมกันนะครับกับอากาศร้อนๆวันนี้นะครับผมนะร้อนหน้าฝนแต่ฝนไม่ค่อยมีนะครับนะทิ้งช่วงไปแล้วนะครับนะเอามาฟังเสียงกันนะครับผมนะเสียงกลางแหลมโป๊กๆนะครับชัดๆนะครับคมๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเสียง snare เสียงกลองทอมเด่นๆนะครับเบสนะครับหนักนะครับหนาแน่นนะครับนะหนักแน่นนะครับก็ โมแล้วก็เสียงชัดเจนนะครับกลองนะครับรายละเอียดเสียงได้ดีมากขึ้นนะครับนะ สำหรับคอร์สนะครับนะมาฟังเสียงกันนะครับ